ขอให้สถาบันการเงินต่างๆ ปล่อยกู้ให้กับโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
และก็มีข่าวลือนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยบอกว่าช่อง7สีของเราเนี่ยนำเสนอว่าธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าวทางช่อง7สีตรวจสอบไปแล้วนะครับเราไม่เคยมีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้นะครับและล่าสุดเองทางผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยเมื่อเช้าก็แถลงข่าวนะครับว่าไม่มีการปล่อยกู้เงินจำนวนหนึ่งให้กับโครงการรับจำนำข้าวให้กับรัฐบาลนะครับไปฟังคำชี้แจงนะครับแล้วก็ไปดูเนื้อหารายละเอียดการชี้แจงนะครับโดยนายวรภัคธัญญาวงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยบอกว่าในการประชุมคณะกรรมการบริหารหนี้วันนี้นะครับเป็นการประชุมตามปกติของธนาคารไม่มีวาระเสนอขออนุมัติเงินกู้โครงการรับจำนำข้าวในที่ประชุมและก็ยืนยันได้ว่าธนาคารไม่ได้มีการอนุมัติเงินกู้ในโครงการดังกล่าวตามที่เป็นข่าวยอมรับเหมือนกันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามีข่าวลือค่อนข้างมากและก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ทางฝ่ายจัดการและก็ฝ่ายบริหารจะพิจารณาเรื่องการให้กู้ในโครงการนี้อย่างรอบคอบคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ถือหุ้นและก็ยึดถือหลักธรรมาภิบาลจะไม่เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างเด็ดขาดที่สำคัญธนาคารไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโครงการที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันด้วย